ต่อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดส้มปลาสายเดี่ยว สู่เบิงค่ะพี่น้องค่ะเมื่อกี้คลิปมันตัดค่ะเฮ็ดไป ได้ใกล้สิแล้วใกล้สิจบแล้วพี่น้อง คลิปมันตัดค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวอธิบายใหม่ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเนื้อปลาหนึ่งกิโลนะคะ เป็นเนื้อปลาตองกายค่ะ เป็นปลาตองกายหรือว่าปลาตองบ้านเฮาเนาะ ค่ะได้มาสดๆแล้วเฮาก็จะมาอ่าลอกหนังออกขูดเอาแตะเนื้อนะคะ พี่น้องขูดเอาแตะเนื้อทำความสะอาดให้ดีแช่น้ำเข้ามาเพื่อดับความคาวของปลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าจากนั้นเฮาก็สิมาพักให้สะเด็ดพอพักให้สะเด็ดแล้ว เฮาก็จะมาบดค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยพักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เราก็จะมาบดหรือว่ามาสับเนาะค่ะสับให้ละเอียดเนาะพี่น้องเนาะสับให้ละเอียดแล้วก็จะมีขั้นตอนหมักค่ะบัดนี้ อ่าเนื้อปลาในนี่หนึ่งกิโลค่ะพี่น้องหนึ่งกิโลเนาะค่ะส่วนผสมก็จะมีอ่าเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมสามขีดนะคะที่เฮาใส่นะคะชูรสไผมักก็ใส่ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะชูรสเฮาใส่อยู่ประมาณช้อนชานะคะหนึ่งช้อนชานะคะพี่น้องอันนี้คือขั้นตอนที่ที่คลุกเข้าไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่ากล่องมันตัดค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเราก็ ถ้าถ้าผู้ใดอยากกลมกล่อม ก็ สามารถใส่ผงปรุงรสได้นะคะประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ค่ะ ใส่ผงปรุงรสได้แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่เราเอาไป อ่า อ่าพานน้ำนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะเพื่อว่าให้เพิ่นแตกโตนะคะเพราะว่าข้าวเหนียวนี่เพิ่นสิจับกันเป็นก้อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เนี่ยค่ะเสียดายพี่น้องอัดตั้งแต่ต้นแล้ว คลิปมันตัดเองค่ะ อ่าพื้นที่มันสิเต็มมาสั่น เนี่ยค่ะเฮาก็สิคลุกเข้าไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องจนกว่าจนกว่าเพิ่นสิแบบ อ่าเนียนหรือว่าเหนียวได้ที่นะคะ เหนียวได้ที่แล้วเฮา จังสิพอค่ะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ เสียดายมากเลยอัดไปจนจะเสร็จแล้ว นี่ค่ะพี่น้องบ่มีอิหยังยากเลยเด้อ ส้มปลาถ้าเฮา บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ค่ะพี่น้องค่ะทุกอย่างจะออกมาดีคือเราต้องใส่ใจ ใส่ใจกับสิ่งที่เราทำ แล้วรสชาติมันก็จะออกมาดี เพราะว่าเราใส่ใจลงไปไง <laughs> บอกให้คือ อ่ะอีหลีเด้พี่น้องลองเบิ่งแม่หมู่เจ้าอัน โอ๊ย เฮ็ดจั่งใดก็ได้ดอกอื้อนั่นอันนี้ลงไปเอาแม่คันผู้เจ้าศูนย์ศูนย์เฮ็ดมันสิแซ่บซะละเนาะกับเขาคือกัน เพราะฉะนั้นหมู่เจ้าต้องใส่ใจแล้วก็อารมณ์ดีด้วยนะจ๊ะ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าเด้อพี่น้อง เพราะว่า อยากมาเฮ็ดส้มปลาให้หมู่เจ้าเบิ่งค่ะ ค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าไปจนว่า เพิ่นเนียนพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง คั้นไปเรื่อยๆเอาจนว่าเพิ่น เนียนอีหลีเด้พี่น้องจั่งเอาได้ ส่วนผู้ใดถ้ามีถ้ามีเครื่องตีหรือว่า เครื่องผสมนะคะก็จะง่ายเนาะบ่ต้องมานั่งคั้นจั่งซี้ค่ะ อันนี้ก็อยากเฮ็ดให้เห็นแบบภาพบรรยากาศสมัย โบราณโบราณแต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดมา เพิ่นก็สิบ่มีเครื่องตีเนาะค่ะบางคนเพิ่นก็ใช้ครกตำ แต่ฉันเลือกที่สิคั้นให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จ้ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆอ่ะสมมติว่ามันสิยาวคลิปสิยาวค่ะพี่น้องคะ สมมติว่า หมู่เจ้าได้เนียนดีแล้วเพิ่นก็สิเขียนอันตันอยู่ในนี้เนาะค่ะบัดนี้ก็สิปั้นเป็นก้อน ส่วนผู้ใด อ่ามีไอเดียแบบใดอยากปั้นเป็นก้อนแบบใดรูปหัวใจวงรีวงกลมอีหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็สิมาปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็ คาดด้วยใบเตยหรือว่าใบตองก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ คาดให้สวยงามอะค่ะ ค่ะ คลิปนี้กาสิเอาไว้เพียงแค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เดี๋ยวฉันสิไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อเนาะค่ะเนาะ มาเฮ็ดเป็น คร่าวๆให้เบิ่งสำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดนะคะ สำหรับผู้ที่เป็นแล้ว ก็อย่าว่าโอ้ยสอนบ่ถึงนู่นนี่นั่นคือมันบ่มีสูตรสำเร็จตายโตเนาะค่ะเป็นสูตรไผสูตรมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ